วันนี้ก็พามาดู ต้นพริกที่ถอนมา ต้น อยู่ระหว่าง ยาวแค่นิ้วมือครับถอนมาไม่มีดินติดราก นานแล้วครับที่ไม่ได้พา ลงคลิปหรือว่าพามาชมพืชผัก ก็รอผลงานที่ว่าจะรอดไหม นี่ครับต้นก็สูง ต้นก็โตแล้วพริกที่ว่า ดินไม่ติดรากถอนมา ว่า นึกว่าจะตาย ก็มาบำรุง อันนี้เป็นพริกที่เม็ดเล็กราคาแพง เดี๋ยวนี้กิโลละ400 บาทครับจาก200ฝ่า ปกติจะอยู่ประมาณ200เศษ แต่ตอนปีนี้แพงมากขึ้นไปโลละ400ไม่เหมือนกับพริกทั่วไปครับ พริก ทั่วไปก็โลประมาณสัก 70-80 ถึง100 100เศษ เช่นพริกจินดาพริกฮอตอะไรแบบนี้ นี่ครับก็รอดแล้วครับ แบบนี้อีกไม่นานก็บำรุงให้ออกดอกออกผลได้แต่ว่าให้ต้นก็โตอีกแต่กิ่งเยอะๆก็ค่อยเร่ง ใช้น้ำหมักฮอร์โมนไข่ เร่งดอกเร่งผลต่อไป น้ำก็ยังไม่มีนะครับ น้ำฝน ยังไม่ตก ตกมาแล้วก็หาย หลายวันแล้วครับ ไม่ได้น้ำในคลองในที่เก็บน้ำยังแห้ง เดี๋ยวจะพาไปดูครับ นี่ครับที่เก็บน้ำขนาดใหญ่ก็ยังแห้งแล้ง อันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวที่ ย้ายมาจากที่อื่นครับมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์นี้หายาก นี่ก็รอดแล้วครับจากที่ด้วงกินเป็นพญานาคเคยลงคลิปไว้ ไม่ได้ใส่ใจครับปล่อยตามมีตามเกิดนี่ครับ ที่เคยลงคลิป ใบ ถูกหนอน ด้วงกินจน ใบเป็นพญานาคแบบนี้ เหมือนจะตายครับต้นตอเก่าเขาก็จะตายไปแล้วแหละนี่ครับตอเก่า แต่ก็แตกหน่อมาใหม่ก็คงจะรอดแล้ว น้ำที่เก็บ น้ำสระขนาด5 ไร่ ก็ยังแห้ง ต้องรอฝน ตกเยอะๆตั้งมาก็ลอยๆครับช่วงบ่ายๆ 3-4 โมงมาทุกวัน แต่ตั้งมาหาย นาข้าวก็แถวนี้เป็นปลายทางใกล้ทะเลแล้วครับ อีก3 กิโลเมตรก็ถึงทะเลแล้ว ก็ยังไม่มีน้ำ มีน้ำในเขื่อนก็น้อยครับเขื่อนแก่งกระจานเพชรบุรีก็ยังน้อย ปลูกพืชผักต้องอาศัยน้ำครับ แต่ต้นไม้ที่ไม่ต้องอาศัยน้ำ นี่ครับต้นสะเดาขึ้นมาเอง ต้องฟันทิ้งก็มีครับเอาใบ ไปทำน้ำหมักก็ได้ แต่เวลาต้นโตๆก็มีเยอะเอาดอก เอายอดมาลวก กินกับน้ำพริกแต่นี่มัน ขึ้นมาเยอะ อันนี้ไม่ต้องใช้ สนใจรดน้ำรดท่าอะไร ก็ได้ครับน้ำในสระ อันนี้น้ำเค็ม เป็นสระที่เคยเลี้ยงกุ้ง ใช้ น้ำเค็มมาผสมก็เลยใช้ไม่ได้เพราะน้ำน้อยๆใช้ไม่ได้ครับ